ไอ้วิทย์ไอ้วิทย์
ไม่ไงล่ะ
ไปไสอย่าฟ้าวไปให้ถามซะก่อน เมื่อวานได้ยินข่าวว่าเจ้าไปถอยรถมาใหม่
โอ้ยถอยไหมล่ะเนาะ
ป้าดเศรษฐกิจจังซี่เจ้าก็ยังกล้าถอยมาใหม่เนาะ บ่ธรรมดาตัวเจ้า
บ่ว่าแหละ
นี่บ่ที่เจ้าถอยมาใหม่สีน้ำเงินนี่บ่
แม่น
สีก็งามอยู่ตัวล่ะ แม่นบ่นี่ที่เขาว่านี่แม่นอีหลีอยู่บ่
แม่นล่ะเนาะก็ถอยแหละ
ครับไปเบิ่งทะเบียนกันนะก็ได้ซื้อเลขซื้อหวย อ้าว ไอ้วิทย์
ไม่หยัง
ไอ้ว่าถอยมาใหม่คือเป็นป้ายขาวคือบ่เป็นป้ายแดง
เอ้าก็ถอยรถซื่อๆก็สิใส่ป้ายแดงติเด้อนี่
ซื้อรถใหม่ก็ต้องป้ายแดงแล้วเนาะถอยรถใหม่ไหม คือเป็นป้ายขาว
บ่ได้ซื้อรถใหม่เด้อนี่คำว่าถอยมาใหม่นี่หมายถึงว่าเลยซอยเหรอเด้อนี่เลยถอยมาใหม่เขาเลยเว้ากันไอ้ถอยมาใหม่
เลยซอย
แม่นไอ้ขับรถเลยซอยเด้อนี่
ที่เขาว่าถอยมาใหม่นี่มันบ่แม่นป้ายแดง
บ่ไอ้เลยซอย
เลยซอย
แม่นไอ้เลยถอยใหม่
โอ้ยเอาก็ว่าแต่ออกรถป้ายแดงแม่